วันนี้ลุงเงาะก็มาถ่ายทำ โรงทานนะครับโรงทานวันแม่ เฉลิมพระเกียรติวันแม่นะครับวันนี้เอาหมู่หนึ่งก่อนนะครับ หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งมีอาหารอย่างพ้องครับ ผัดกะเพราเนาะ
อร่อยนะ ผัดกะเพราหมูหนึ่งค่ะ
โอ้อร่อย อร่อยมากใช่ไหม ผัดกะเพราหมู ข้าว
ยายน่ะบอกไปกินน้ำยาบ้านนั้นยายเราอะ
ต่อไปหมู่สองครับ
หมูสองตำมะม่วง
หมู่สองตำมะม่วง แม่บ้านหมู่สองนะครับ
ข้าวเหนียว
ตำข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ
ข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียว
เหนียวมะม่วง
นี่มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
หมู่สามเลยสอง
ต่อไปเป็นหมู่สามนะครับ
หมู่สามหมดแล้ว
หมู่สาม
ต่อเยอะๆยังมาได้ว่ะ
หมู่สี่แล้วหมู่อย่างเนี่ยหมู่12ก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวเนาะ ผัดก๋วยเตี๋ยว น่ากินน่ากินมากครับผัดก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ น่ากินมากครับ ผัดก๋วยเตี๋ยวนะครับ หมู่12สันต้นแหนนะครับ ต่อไป หมู่หกหมดแล้วครับหมู่หกนี่ครับ อะอย่างนี้ ทั้งหมดนะ
น้องเอานั่น
หมู่หก หมู่หกอ๋อผลไม้ครับเป็นผลไม้นะครับ
ผลไม้ค่ะ
ผลไม้ ขอบคุณมากครับ ใจดีขนาดหมู่หกครับ นี่ผลไม้ ต่อไปหมู่11หมู่11
มี
อย่างนี้ ผัดหมี
อ่ามีผัดกับ
ผัดหมีเนาะ
น้ำยา
ครับ ขนมจีนน้ำยานะครับ
กินของตัวนี้นะ
ขนมจีนน้ำยานี่ครับ
เอาลูกชิ้นให้กับ
นี่ผัดเส้นนะครับ แอดมินเคยกินหรือเปล่าครับมิน
ขนมจีนน้ำยาค่ะ
ครับ
หมู่11
ใส่ปลาอะไรครับน้ำ
ปลานิลค่ะ
ยาปลานิลนะครับ
ค่ะ จากปลานิล
คุณแม่ว่าปลานิลนะครับ แม่ว่าปลานิลนี่ครับ
อันนั้นเป็นกุ้ง
นี่ครับนี่ครับ
อยู่ในหม้อ
นี่ครับโรงทานหมู่11นะครับ หมู่11นะครับ นี่ก็เป็นน้ำยานะครับ น้ำยาปลา
น้ำยาค่ะ
ปลานิลนะครับ
ปลานิลค่ะ หลายโลอยู่
ตามมาเรื่อยครับตอนนี้ ลุงเงาะพาไป ดูอาหารนะครับ
เหี่ยวอ่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมู่สี่นะครับหมู่สี่นะครับ หมู่สี่มีอะไรบ้างครับหมู่สี่
เมนูเดียว
ก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวน้ำเงี้ยว เตี๋ยวน้ำเงี้ยว เส้นใหญ่ครับนี่ครับ
เอาเส้นใหญ่
กำลังจะตักนะครับ
เอากระดูกก่อน เอากระดูกก่อนเอากระดูก
บอครับเคี่ยวบดี ต้องเขา
ก็จะเอาเส้นใหญ่คือเพิ่น
เอาอ่อนๆ นี่ครับ
เอาเส้นใหญ่
นี่ครับ คุณสุนทรกู้ชีพกู้ภัยเราครับนี่ครับ
ปรุงไหนนี่ โอ้ตายละ
อร่อย
จิ้มกัน
พอดีกินคนละ
อร่อยวะ ล้ำก็
แซ่บ
แซ่บ
กับพอดีอ่ะมันได้ปรุงได้อย่างนี้
นี่ครับโรงทานหมู่สี่นะครับ
ค่ะหมูสี
หมู่สี่ค่ายเจริญเหรอ
ใช่ใช่ เส้นใหญ่นะ
เดี๋ยว
เอาไหม
เอาก่อนเอาก่อน
เอาขนมจีนนะคะ
เอาก่อนเลยครับ
วางก่อนปะตาวางก่อน
เดี๋ยวถ่ายทำอยู่
เอาขนมจีน
เอาต่อไป โมไหนนี่ โมห้าลาดบ้านลาด ห้าบ้านลาดนะครับมีอย่างกินวันนี้น้ำเงี้ยว
จีนน้ำยาป่าเจ้า
ขนมจีนน้ำยาป่านะครับนี่ครับ
น้ำยาป่า
ยาป่า น้ำยาป่า
เนี่ยนะ
ถือไว้ก่อนถ่าย
ชิมก็อร่อยนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวก็จะพลิกมาชิมอยู่เดี๋ยวไว้นี่ก่อน <laughs> กำลังจะถ่าย แอดมินนี่ครับ น้ำยาป่านะครับ
นี่กินนะ
น้ำยาป่านะครับ
อร่อยนะคะ
ของหมู่สี่บ้านลาดนะครับต่อไปลงท่านหมู่สิบ หมู่สิบกับหมู่เก้ามีอย่างนี่
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานกับก๋วยเตี๋ยว
เอาไว้เผื่อหมูทางไหนของเด้ อ ทางไหนนักเลยนะ
นี่ครับ แกงเขียวหวานกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ น่าอร่อยมาก
แม่ดีเด่นยังได้มอบรางวัลด้วยนะ
ยังไม่ได้มอบจะ
เออ ยัง
แล้วไปแล้วง่าย
ต่อไปก็หมู่
ก็แล้ว
แปดหมู่แปดมีอย่างนี่ หมู่แปดมีอย่าง
อยู่พี่จ้ะ
แปด
เก็บลง นี่หมูถามดู
ข้าวผัด ครับ
พะแนงพะแนง
พะแนงครับ เดี๋ยวโอ้ย หมูมีหมองนั่งบ่
บ่มีหมองนางเลย มาเตรียมพร้อมพัดลมกับบ่มีเนาะ
เอาครับหมู่แปดครับหมู่แปดครับ แล้วหมู่เจ็ด
เปิดฝาเปิดฝาเลมอน
อ๋อน้ำเลมอน
ไม่หลอกไม่หลวง
น้ำบักนาวป่ะ
จ้า
น้ำเลมอน เรียกว่าเนี่ยว่าบักนาวดิ
ซอมาตรฐาน
อ้าวหมู่เจ็ดนะครับ หมู่เจ็ดมีอะไรครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับข้าวผัด ข้าวผัดอะไรครับ ผัดปู ผัดหมูไข่ดาว ครับขอบคุณครับ แล้วก็หมูอย่างนี้
หมู่11
หมู่11หมดแล้วกะ
เสริมสวย
อ๋อเสริมสวย เสริมสวยก็มีนะครับหมู่11ครับ ครับ แว่นตานะครับ นี่ก็ขายต่างๆนะครับ นี่ก็แว่นตา ครับชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่อง YouTube ยูทูบเบอร์ของ ลุงเงาะนะครับลุงเงาะชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ